ใครที่กำลังลุ้นให้พระนางในละครเงารักลวงใจเตชิตกับข้าวหอมลงเอย happy ending ก็ต้องเหนื่อยหน่อยละค่ะ เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่านาวาจะทำคะแนนดีวันดีคืน จนสาวข้าวหอมเห็นใจในความดี ในขณะที่เตชิตก็ด้านไปพลาดท่า จนต้องมาสวมแหวนให้กับรตีซันนี่ ซึ่งฉากหมั้นนี้ก็ทำเอาหนุ่มหมากปริญเกรงไปหมด เพราะไหนจะเกรงนักแสดงร่วมเกือบครึ่งร้อย แถมชีวิตจริงก็ยังไม่เคยตีตราจองใครสักครั้ง แต่ที่สุดๆนั้นก็เพราะโดนเหน็บเล่นงานจนขาชาไร้ความรู้สึกเนี่ยแหละค่ะ
เขินนะก็โอ้โห
หนูขำอ่ะ
คนเยอะแล้วมาดูอะไรกันอย่างนี้
เออหนูขำตรงที่หนูต้องนั่งพับเพียบอะค่ะหนูปกติหนูไม่ค่อยนั่งแล้วมันก็เหน็บชามันกินนะตะคริวมันกินนั่นแหละคือปัญหา
นั่นแหละ นั่นแหละเหมือนกันเลย
ตื่นเต้นมากดูจากอาการเมื่อกี้แบบว่ายิ้มแบบต้องแบบยิ้มแก้มปริเลยแล้วก็แบบว่าเร่งเร่งให้แบบมีเลิกเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ชิดดูไม่ค่อยเต็มใจเลย ไม่อยากแต่งอะค่ะ
ในเรื่องนะ
อ๋อแล้วของจริงอะ
ของจริงก็ ยังไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>